กลับมาพบในช่วงที่ 2 ของรายการ Giff me five นะคะ ยังอยู่กับดิฉันนะคะ แล้วก็คุณตั้มค่ะวันนี้นะคะเราเชิญวิทยากรหรือว่าแขกรับเชิญนะคะ
ครับผม
มาคุยกันค่ะพี่ตั้มเอาให้เคลียร์เลยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสนะคะ
ครับ โอ้โหวันนี้ topic สุดยอด
อยากถามมากนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับแพทย์หญิงปิยมาศ กาญจนหัตถกิจค่ะ หรือว่าคุณหมอติ๊กค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น topic ที่ชอบมากค่ะคุณหมอ <laughs> เขาบอกว่าพูดถึงผิวขาวค่ะ คนส่วนใหญ่เนี่ยเขามองด้วยตาเปล่านะพี่ตั้มอย่าง
ค่ะ
ครับ
เช่นใครๆมองน้องก็จะบอกว่าน้องเนี่ยผิวไม่ขาว
อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดคำนี้หรอก <laughs> ไอ้พูดอีกคำหนึ่ง
ครับ <laughs> พูดอีกคำหนึ่ง
นะคะอยากทราบว่าเอ๊ะในทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
เขาวัดลึกไปมากกว่าตาเห็นไหมว่าคนนี้เป็นคนผิวขาวหรือเป็นคนผิวคล้ำหรือก็เอาเท่าที่ตาเห็นเนี่ยแหละ
อืมครับผม
โดยทั่วไปก็อย่างที่เห็นกันนี่แหละ
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหมคะว่า
ครับ
เป็นความพึงพอใจของส่วนบุคคล
อืม
อืม
นะคะ อย่างบางคนเกิดมาขาวดูขาวสวยอยู่แล้วอยากขาวกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็มีเหมือนกัน
ไม่มีมาตรฐานในการวัด
ก็ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของตัวเองอะเนาะนะคะบางคน
ครับ ครับ
อ๋อ
คล้ำดูคล้ำแต่เขาชอบ
ครับ ครับ
นะคะขึ้นอยู่กับว่าเขาคล้ำแล้วเขา
อืม
happy ไหม
ค่ะ
เขา
ครับ
เขาจะเรียกสี ผิวสีน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้ก็ว่า
ครับ
ผิวสองสีอะไรก็ว่ากันไป
กันไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไม่ได้มีเป็นสเกลใช่ไหมครับสีคล้ำมากคล้ำน้อยแล้วก็วัดกันว่าระดับเท่าไหนเป็นความพึงพอใจอย่างเดียว
คือ ถ้าตามการแพทย์เราวัดไปเพื่อจะเป็นเขาเรียกว่าเอาไว้สำหรับไว้รักษาคนไข้อย่างเงี้ยจะ
ครับผม
อืม
มีอยู่
อ๋อครับ
ขาวมากมากๆเลยเหมือนคนช่วงแบบพวกเมดิเตอร์เรเนียนที่ขาวๆเลย
ครับ
อืม
นะคะนั่นก็คือ สีผิวเขาเนี่ยจะแทบจะไม่มีเม็ดสีเลย
อืม
ครับ
นะคะถัดมาก็จะเป็น ค่อนข้างจะ เหลืองขึ้นมานิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ มาขาวธรรมดา
ครับ
ค่ะ
นะคะพวกนี้จะเป็นพวกญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้น
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็เริ่มเข้มขึ้นมา
ค่ะ
พอเบอร์สี่ก็เริ่มเข้มแล้วเหมือนคนไทยเรานี่แหละ
ครับ
อืม
นะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเข้มขึ้นไปอีกเหมือนพวกชาวอินเดีย
ค่ะ อ
ชาวนะคะแล้
อืม
ืม
วก็หรือไม่ก็เข้มมากๆเลยก็เป็นพวกแอฟริกา
ครับ
จริงๆมันถูกแบ่งอาจจะถูกแบ่งด้วยเชื้อชาติหรือว่า
นะคะ ใช่ก็
ด้วยอะไรแบบ
แล้วก็โซนนิ่งของพื้นที่ของแต่ละประเทศไหมครับ
คือถ้าเรา ก็ส่วนหนึ่งด้วยขึ้นอยู่
ครับ
ค่ะ
กับสภาพ ภูมิอากาศของเขา
ครับ
ค่ะ
นะคะ ที่โดนแดดเยอะๆพวกนี้
อืม
จะดำเยอะเพราะว่าร่างกายเนี่ยเขาจะมีการ
ครับ
ปรับไปเนาะ
สร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อจะเป็นตัวกรองให้
อืม ครับ
ค่ะ
ผิว
ครับ
นะคะนะแต่ว่าในขณะที่
อืม
ทวีปหรือประเทศไหนที่เขา
อืม ค่ะ
ไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่แดดน้อยเขาก็จะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยอืม
มีตัวเขาจะขาวเม็ดสีเมลานินเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ขาวมากขาวน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละท่านละนะครับ
เออ
ใช่แต่ทีนี้เราก็จะถ้าจะถามในเรื่องของ ถ้าถามในด้านการแพทย์เขาจะมีแบ่งแต่ถ้าแบบ
ครับ
ค่ะ
ว่าในเรื่องของ
พึงพอใจ
ความสวยแต่ละคนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจ
อืม
ครับ
อ
ของแต่ละคนื
ม
แล้วขาวแบบไหนครับคุณหมอที่จะเรียกได้ว่าขาวแล้วดูดีมีสุขภาพดีด้วย
นะคะ
เออบางคนขาวจนผิวขาวนะแต่เราเห็นแล้วแบบ
ขาวไปเลย
อยู่ซีดใช่ไหม
ป่วยไหมอะ
บางทีเขาเรียกคนเผือก
เออใช่
อะไรอย่างเงี้ยสุขภาพดีหรือเปล่า
ค่ะ อืม
คือเอาเป็นว่าหมอว่าเรามองกันที่ ดูว่าผิว ดีโดยรวมแล้วดูดีมากกว่าบางคน
ครับ
อืม
เนี่ยดูผิว อย่างคุณมดอย่างเงี้ยไม่ได้ขาวจั๊วะแต่ดูสุขภาพดี
มดเขาคมขำ ดูสุขภาพดีสดใส
คมขำขำอย่าง
ใช่ไหม
คมขำ
เดียวนะ
คือบางทีเราก็ดูในเรื่องของแบบบางที สีเลือดฝาดอย่างปากเงี้ย
อืม
ครับ
หนูไม่เคยมีโอีกาสมีเลือดฝาดคุณหมอมันมองไม่เห็น
ดูแดงด <laughs> คือบางคนเนี่ยตัวดูผิวสองสีก็จริง
มันกลมกลืนไปหมด
ครับ
แต่ปากจะดูซีดๆมันโรคซีดอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ยใช่ไหมอันนี้ดูป่วยละนะคะ
อ๋อ
ครับ
นะบางคนอย่างที่มดบอก
ค่ะ
ขาวแต่ขาวซีดอ่ะใช่
ใช่ครับ
อื
อย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมคะนี้เราดูโดยรวมเนี่ยเราดูให้ดูแล้วดูดี
ม
ครับ
สุขภาพดีนะคะ
ครับ
ไม่เหลืองเกินไปเหลืองเกินไปบางทีก็
ครับ
ค่ะ
ดีซ่านก็มี
อ๋อ
ครับ
นะคะกินมะละกอกินอะไรเยอะก็มี
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
แต่ถ้าขาวก็ขาวแล้วดูดีละกัน
คือมันอาจแอบต้องมีชมพูปนอะไรอย่างงี้ไหมคะคุณหมอเกี่ยวไหมคะ
มี ก็อย่างปากเปิดอย่างเงี้ยมองมาเนี่ยสีปากก็ต้อง
ให้มันมีสีสัน
ต้องเรียก
เห็น
ใช่ไหมคะ
ว่าขาวมีน้ำมีนวล
ประมาณนั้น
บางทีขาวมากๆไปเนี่ยเห็นเส้นเลือดเลยนะครับกลายเป็นขาวแล้วดูน่ากลัวไปก็มี
เออ เออใช่ใช่
ก็บางทีอาจจะต้องดูเรื่องของเชื้อชาติเขาด้วยอะค่ะที่จะเห็น
ครับครับ
อืม
ถึงขนาดเห็นเส้นเลือดอะเนาะ
ค่ะคุณหมอคะผิวของคนเราจะขาวขึ้นมาได้เนี่ยค่ะมันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยมันบังคับด้วยพันธุกรรมอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะคะเราเกิดมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือบรรพบุรุษเราเนี่ยนะคะเขาก็จะกำหนดพันธุกรรมมาให้ละเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สีผิว
อืม
นะคะหลังจากนั้นก็เป็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมละ
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าเราเกิดมาค่อนข้างขาวแต่เราไปทำงานนะคะทำงาน
ค่ะ อา
อยู่กลางแดดเยอะๆ
อืม
ครับผม
พวกนี้เนี่ยผิวก็คล้ำขึ้น
อื
นะคะมัน
อืม
ม
ไม่ได้คล้ำธรรมดาด้วยมันคล้ำอาจจะมีแบบ
ไหม้เนาะพวกแบบ
ครับ
มีฝ้ามีกระเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมเพราะ
ไหม้แดดอ๋อ ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ย เราไปปุ๊บอ้าวคนนี้เราก็นึกว่าเขาเป็นคนที่ผิวค่อนข้างคล้ำแต่พอเปิด
ครับ
อืม
ดู ด้านในของเสื้อปุ๊บอ่ะเขาก็ขาวดีนี่
ครับ
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือว่าขึ้นอยู่อะไรของเขาด้วย
ครับ ผม
นะคะ
ค่ะ
สงสัยครับคุณหมออย่างสมมติเราเห็นเพื่อนเราหรือเพื่อนร่วมงานเราขาวๆเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยไปทำงานออกแดดข้างนอกอย่างเราเนี่ยนะสงสัยกลับมาต้องคล้ำเร็วแน่เลยจริงแล้วคนยิ่งขาวนะยิ่งคล้ำง่ายไหมครับ
ค่ะ อืมอืม อืม
ไว
เกี่ยวไหมครับไวต่อใช่เจอแดด
ไวแดดไหมใช่ไหมอา
มีโอกาส
แล้วเปลี่ยนสีผิวเร็วไห่ม
ใช เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนขาวๆเนี่ยเม็ดสีเมลานินเขา จะน้อยกว่า
อ๋อ
น้อยกว่าคนที่ผิวสีน้ำผึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
งั้นเวลาตัวในการกรองแสงเนี่ยเมลานินเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการกรองแสงเพื่อป้องกันผิวเรา
อืม
ครับ
โดยอัตโนมัติ
เมลานินคือเม็ดสีมีอยู่เองตามผิวเรา
อ่าใช่ ใช
คุณหมอ่แอบแทรกนิดนึงค่ะเขาอยู่ชั้นไหนคะคุณหมอ
อืม
อยู่ชั้นในค่ะ
ในสุดโอ้ย
อ่าใช่ไหมอยู่ชั้นในทีนี้เนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยเขามี
ลำบากจัง
<laughs> เขามี
จะขุดขึ้นมาแก้ก็ลำบากมันอยู่ข้างใน
ทีนี้เนี่ยฉันเขาก็จะมีความสามารถในการกรองแสงของเขาให้ด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนขาวๆไปโดนแดด
ครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะผิว burn ผิว
ครับ
burn นี่คือเกรียมแดดเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็เยอะ
น่าสงสาร
ใช่ไหม
อืมแล้วตรงกันข้ามแล้วครับหมอสมมุติว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนประเภทเชื้อชาติที่ผิวขาวนะครับแต่โอเคดูแลสุขภาพแล้วผิวขาวดีๆ
อืม
ซึ่งเขามีเม็ดสีผิวเมลานินนี่อาจจะไม่ใช่เป็นชนชาติสีผิวที่ซีดอยู่แล้วออกแดดอย่างเงี้ยน่าจะมีโอกาสคล้ำยากกว่าคนที่เขามีเม็ดสีผิวขาวเกี่ยว
ขาวมากอ่า
คือพูดเนี่ยว่าเป็นคนขาว
ไหม เป็นคนอาจจะไม่ใช่พื้นไม่ใช่เป็นคนขาวแต่ว่าดูแลแล้วขาวครับ
เป็นคน เป็นผิวกลางๆ
อ่ากลาง
แต่ว่าดูไม่ค่อยได้ออกแดดเท่าไหร่พวก
ครับ
ๆอ่า
นี้เนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าความแข็งแรงของผิวเนี่ย
มากกว่า
มากกว่าคนขาวจั๊วๆอยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะคะอย่างที่บอกเม็ดสีเมลานินบางทีเนี่ยมันไม่ได้โดนกระตุ้นให้ทำงานเยอะ
ครับ
อืม
นะคะก็เราก็เลยมันก็เลยยังสงบเสงี่ยมดีอยู่นะคะนะ
ครับผม
คุณหมอคะแล้วอย่างถามต่อจากพี่ตั้มค่ะเช่นคนผิวขาวเนี่ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเขาไวต่อแสงแดด
ครับ
แล้วคล้ำไปละ
ค่ะ
กับคนผิวคล้ำที่คล้ำเหมือนกัน
ค่ะ
คนไหนจะหายคล้ำเร็วกว่าเช่นไปเที่ยวทะเลมาเหมือนกัน
ค่ะ
กลับมาเนี่ยคนไหนจะมีการเขาเรียกว่าฟื้นฟูปฏิสังขรณ์ร่างกายตัวเองได้เร็วกว่าคุณหมอ
ฟื้นฟูอย่างดีเลยครับ
คืออย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าคนขาวโอกาส
ค่ะ
burn ง่ายกว่า
ครับ
อืม
นี่ผิวเวลา burn ทีหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีการเหมือนผิวมันป่วย
ค่ะ
ครับ
อืม
กว่าจะหายป่วยก็เป็นอาทิตย์
อืม
อืม
ใช่ไหมนะคะในขณะที่ผิวค่อนข้างคล้ำเนี่ยเขาจะมีภูมิต้านทานของเขาดีกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาจะไม่ค่อย burn เท่าไหร่
ครับ
นะคะพวกนี้เนี่ยก็จะกลับมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
นะคะอาจจะแห้งลงบ้าง
ค่ะ
นะคะแต่ก็ไม่เหมือนกับคนที่ผิวขาวออกมาโอ้โหหน้าไหม้หรือว่า
ครับ
อืม
ดูมีอะไรเกิดขึ้นมาเลย
ครับ
ค่ะ
ฝ้ากระเกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนผิวขาวเนี่ยอาจจะเสียเปรียบกับคนผิวสีค่อนข้างเข้ม
ค่ะ อืม
นะคะในเรื่องของตรงนี้
อืม ครับครับตอนนี้พูดถึงนะคุณมดนะพูดถึงในสังคมเราทั่วไปตอนนี้ก็นิยมผิวขาวกันเยอะมากเลย
ค่ะอาจจะยากกว่า ค่ะ ชัวร์สิพี่ตั้ม
นะครับคุณมดเองก็วันนี้น่าจะมีคำถามเยอะมากแต่ว่าผมสงสัยว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนผิวคล้ำแล้ว
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อืม
อยากจะผิวขาวเนี่ยมีวิธีการทางธรรมชาติไหมครับที่เขาสามารถจะขาวได้ขึ้นเช่นผิวคล้ำแต่ไปเก็บตัวอยู่ในห้องเลยปิดประตูมิดชิดไม่โดนแสงแดดเลยเนี่ยจะขาวขึ้นไหมครับ
ก็อันดับแรกเนี่ยพันธุกรรมบังคับมาแล้ว นะคะนะมันบังคับมาแล้วว่าคุณน่ะดำ
อืม อืม
อืม
<laughs> ใช่ไหม
สะเทือนใจเล็กน้อยคุณหมอ
ไม่เอา มันแรงไปคำพูดนี้มันแรงไปคุณน่ะดู
<laughs> คล้ำอ่
ออก
คล้ำคม
า
สีน้ำผึ้งนะ
ขาม
อ่
คะ
สีน้ำ
า
แต่ทีนี้
ผึ้ง
ผิวสองสี
เนี่ย อยู่ในพออยู่ในแต่ในเก็บตัวแต่ในบ้านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ได้เข้มไปกว่าเดิม
ไม่เข้มไปกว่าเดิม
อืม
ไม่เข้มไปกว่าเดิมนะคะ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะขาวขึ้น
ไม่ได้ขาวขึ้นแต่ทีนี้เนี่ย
อืม
ถามว่าคนที่ผิวค่อนข้างจะเข้มแล้วอยากจะดูขาวขึ้นเนี่ยมันมีวิธีไหนบ้าง
ค่ะ
ครับ
เอาง่ายๆเลยเคยได้ยินไหมสมัยโบราณเขาใช้มะขามขัดผิว
เคยได้ยิน นี่เป็นคำถามอีกหนึ่งคำถามที่เก็บไว้ในใจ
เอามาขัด
นะ
อืม
พวกมะขามมะนาวอะไรเงี้ยคุณหมอเขา
อ่
เนาะ
เอามาขัดขัดขัด
า
ขมิ้น
มันช่วย
อ่า
ก็เคยได้ยิน
เหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
นะคะคืออันนี้เนี่ยมันเป็นการใช้ AHA ธรรมชาติ
ครับ
อืม
นะคะนะในการผลัดเซลล์ออกทีนี้เนี่ยเซลล์ ที่มันอยู่บนผิวหนังเป็นเซลล์เก่าเนี่ยพอได้หลุดออกไปเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็เหลือแต่เซลล์ที่ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะดูกระจ่างขึ้น
อืม
อื
นะคะนะ
อ๋อ
ม
แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าไปเปลี่ยน เปลี่ยนเม็ดสีเขาให้เปลี่ยนเฉดได้ไม่ได้หมายความว่าไปเปลี่ยนพันธุกรรมได้แต่ทำให้โดยรวมเนี่ยมันดูดีขึ้นเพราะเรามี
อืม อืม ค่ะ
ครับ
อืม
การผลัดเซลล์กับเซลล์เก่าเซลล์แก่เนี่ยที่ควรจะหลุดเนี่ย
ครับ
อ
ให้ออกไปื นะคะนี่คือวิธีธรรมชาติที่มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว
ม ค่ะ อืม
นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีวิธีการดูแลจากการกินก็มี
ครับผม
นะคะดูแลจากการกินนะ
ค่ะ
กินพวกผลไม้เยอะๆที่มีวิตามินซีมากๆพวกนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
กินไปกินมาทำไมดูขาวขึ้น
ครับ
ก็ได้อยู่เหมือนกัน
อืม
ครับ
นะคะ
อืมแล้วพวกแบบที่เราได้ยินบ่อยๆค่ะคุณหมอวิตามิน B3 อย่างเงี้ยวิตามิน
ค่ะ
B3 นี่เขาช่วยไหมคะในเรื่องของพวก ผิวขาว
วิตามิน B3 เนี่ยหลังๆเขาจะไปเจอว่า
ค่ะ
B3 เนี่ยช่วยในเรื่องของการยับยั้งการทำงานเอนไซม์บางตัวในที่จะทำให้กระตุ้นให้เม็ดสีทำงานเพิ่ม
ครับ
อืม
ขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
คะนะก็จะเป็นคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่ทำให้เม็ดสีทำงานอ่อนลงเนี่ย
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยมันมีมากมีหลายตัวนะคะ
ครับ ครับ
อืม
วิตามินต่างๆนะคะหรือว่า antioxidant ตัวอื่นๆก็มีเยอะแยะนะคะ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งนั้นก็มี B3 นี้ด้วยนะคะ
อืม
อืม
ที่จะทำให้เม็ดสีอ่อนลงนะคะ
ครับมีงานวิจัยอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้างไหมครับทั้งในเรื่องเกี่ยวกับวิตามินหรือว่าเป็นพวกสารสกัดจากธรรมชาติว่าเขาช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นมีไหมครับทางวิชาการ
อ๋อ
คือถ้าในทางวิชาการมันจะมีมาเรื่อยๆเลย
อ๋อครับ
นะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์เนี่ยไปดูมาแล้วเฮ้ยตัวนี้น่าจะดีนะเอ๊ะ
อืม
ครับ
ตัวนี้มันขึ้นในแถบ เช่น ในแถบที่หนาวๆนะคะยุโรปหนาวๆอย่าง
อืม
ค่ะ
ครับ
เงี้ยเขาก็ไปเอามาวิจัย
ครับ
นะคะเปลือกสนเอยดอกไม้บางอย่างเอยหญ้า
ครับ ครับ
อืม
บางชนิดเอย
หลายอย่างเนาะ
ครับ
เยอะแยะ สาหร่ายก็มีนะคะ
อืม
ค่ะ
เขาก็เอามาวิจัยในห้องทดลองของเขา
ครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเขาทำอย่างเงี้ยเขาใส่ลงไปในตรงนี้แล้วเม็ดสีมันไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ได้ไหม
อืม
อืมครับ
ถ้ายับยั้งได้ก็นั่นหมายความว่าเม็ดสีเนี่ยทำงานอาจจะไม่ได้ทำงานเข้มขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นการที่ทำให้ผิวขาวขึ้นได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยค่ะพี่ตั้มอย่างเช่นที่เราคุยกันเนี่ย
ครับผม
คือมันต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคนเรามันถูกกำหนดด้วยพันธุกรรมถูกไหมคะคุณหมอ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือขาวขึ้นอย่างที่คุณหมอว่าเนี่ยผลัดเซลล์แก่เซลล์เก่าออกไปเนี่ยมันได้มากแค่ไหนคะขาวขึ้นเปลี่ยนจากเป็นคนละคนเลยได้ไหมคุณหมอ
ถ้าจะเอาแบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ค่ะ
ครับ
เนี่ยมันคงจะใช้แค่วิธีการธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
อ๋อ
นะคะมันจะต้องเป็นแบบพวกยาบางชนิดที่ทำให้เม็ดสี ตายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้วิทยาศาสตร์ช่วยละ
อย่างนั้นซึ่งเป็นสิ่งอะไรที่ไม่แนะนำอย่างมาก
ครับ ครับผม
เออ
นะคะเพราะว่ายังไงเมลานินก็ยังมีประโยชน์กับเราอยู่
ครับ
ค่ะ
เขาไม่ใช่เป็นตัวร้าย
ครับ
นะคะเมลานินเขายังเป็นตัวดีของผิวหนัง
อืม
ถ้าเราไม่มีเลยเนี่ยโอกาสที่จะเกิดมะเร็งผิวหนังเนี่ยมันก็จะเยอะ
อ
ครับ
นะคะสังเกตไหมว่าคนที่อัตราการเกิดมะเร็งผิวหนังเนี่ยจะมีในคนฝรั่งมากกว่าคนไทย
ืม
ครับ
นะคะหรือว่า
หนูรอดละ
เป็นคนขาวนี่เอง
มีใน
หนูรอดละ
<laughs> หรือว่า
ดีใจด้วยนะมดนะครับ
ในคนฝรั่งมากกว่าคนแอฟริกาอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยเขาพอเม็ดสีเขาทำงานน้อยพอโดนอุลตราไวโอเลตโดนเยอะๆเข้าเนี่ยเขา
ครับ
ค่ะ
ก็จะเกิดมะเร็งผิวหนังได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มีการมีเม็ดสีเมลานินเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียมีข้อดีและข้อดีเขาเยอะ
ครับ
อืม
ด้วย
อ
ครับ
นะคะ
อย่างนี้พวกฝรั่งที่เขาชอบมาที่ชายทะเลบ้านเรามาอาบแดดนี่ก็
ืม
ค่ะ
อันตรายไหมครับ
ก็มีสิทธิ์ค่ะ
ครับ
เขาจะต้องมีการทาอะไรเพื่อป้องกันรังสีไว้ใช่ค่ะเพราะ
ต้องบล็อกเต็มที่เลย ครับ
อืม
ว่าเขาจะเอาให้แค่เกรียมเฉยๆนะเขาก็ต้อง
ครับ
ป้องกันพวก รังสี UVA UVB อะไรเงี้ยให้มัน
ลดลงนะ
ลดลง
ค่ะจริงๆมันกันทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้นะคุณหมอมดว่ามันคงโดนรังสีอะไรบ้างแต่อาจจะในปริมาณที่น้อยลง
ใช่ถูกต้องค่ะทำให้เกิดอัตราการเกิดมะเร็งได้น้อยลง
ใช่
ค่ะคุณหมอถามต่อค่ะในเรื่องของสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอว่าดอกไม้อันนู่นอันนี้มีวิตามินซีนู่นนี่นะคะ
ใช่ ครับ
มันปลอดภัยไหมคุณหมอคือบางทีเรารู้สึกว่าดอกยงดอกหญ้าอะไรเงี้ยมันเอ๊ะมันจะระคายเคืองไหมอะ
อืม
นะคะทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไอ้เรื่องของความปลอดภัยเนี่ยธรรมชาติเนี่ยส่วนใหญ่ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะคะโดยธรรมชาติเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยธรรมชาติเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยให้อันตรายกับเราเท่าไหร่นะคะเราก็หยิบเขามาเอาประโยชน์ของเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
มาใช้กับเรา
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ที่ขั้นตอนการผลิตแล้วล่ะ
อ
อื
อยู่ที่
มื
ม
หลายๆอย่างแล้วล่ะว่าเอ๊ะเราจะเอาแต่เขาอย่างเดียว
ครับ ครับ
หรือจะเอาอย่างอื่นมารวมด้วย
อื
ครับ
นะคะเรื่องของความระคายเคืองเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วล่ะว่ามันมีอย่างอื่นอีกไหม
ม ค่ะ ค่ะ
เป็นองค์ประกอบและว่าใช้
นะคะ
อา
สารวัตถุอะไรบ้างที่เอามาสร้าง
อืม
ใช่ใช่
นะครับเอามาผลิต
ค่ะ และนี่เป็นเพียงแค่ความรู้เบื้องต้นเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพี่ตั้มคุณหมอคะเรายังมีเรียกว่าข้อสงสัยนะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับ เดี๋ยวกลับมาครับ